ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Fit with Zara ค่ะ เราจะมาฟิตร่างกายด้วยกันในวันนี้นะคะ ออกกำลังกายในรูปแบบซุมบ้าค่ะ ก็จะช่วย burn ไขมันเผาผลาญแคลอรี่ ลดความอ้วนได้อย่างดีเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะพลาดไม่ได้อีกแล้วกับครูหญิงสุดมันพร้อมกับทีมงานค่ะ แล้วเราไปเต้นกันเลยค่ะ ไปด้วยกันค่ะ ไป โอ้โอไปค่ะ เปลี่ยนข้างมา ยกขาไว้ไปเลย เปลี่ยนข้างค่ะ One two three แล้วเตรียมเกร็งหน้าท้องให้ด้วยสับมาขอแขนด้วยเร็วฮะกดสะโพกลง ดีค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ล็อกแขนเกร็งหน้าท้องให้ด้วย โย single single double ยาวไป กลับท่าเดิม โอ้โอ ไปเลย ดีค่ะ โอ้โอ ยกขาสับมา เปลี่ยนข้างค่ะ ล็อกแขนไว้ เกร็งหน้าท้อง เตรียมค่ะ สับมา เกร็งแขนด้วย ขอแขนขึ้นบนเลย ล็อกแขนให้ครูด้วย ขึ้นมาออกแรง yes ดีค่ะ ไป พับท้อง ใส่แขนแอดแขนมา ล็อกแขนไว้ สับไว้ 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 เกร็งหน้าท้อง ดีค่ะ ออกกำลังกายวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ สนุกสนาน burn ไขมันไปกับครูหญิง ออกกำลังกายนะคะ ก็ต้องเลือกทานอาหารที่เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ และโปรตีนนะคะ มีส่วนสำคัญในการช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะ ครูซาร่าเลือกโปรตีนเสริมแองเจไลท์ค่ะ เป็นโปรตีนพืชที่มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อรสชาติอร่อยค่ะ แล้วเรามาออกกำลังกายด้วยกันกับรายการ Morning Fit with Zara ทุกวันจันทร์อังคารและพุธหลังเคารพธงชาติ เรามาพบกันค่ะ